แอบหลังป้า
ดูอยู่ทำไมมันต้องยืนกับหัวป้าไม่ยืนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยืนไปเลย
น่ารักน่ารัก
ไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะ
ทางไหนวะเนี่ย
ขอมุมที่
คะ
มาจากไหนเนี่ย
อยู่แบบในสระน้ำด้วย
ไหนเนี่ยทางไหนเนี่ย
นี่ทางนี้ทางนี้กล้องพี่ปอก่อนหนึ่งสองสามน่ารักมาก
นี่ มาปล่อยให้กันลอย เฮ้ยปล่อยให้กันลอยดีกว่า
มาที่หนึ่ง
ดันไปเลย ดันดันดันลงไปเลย
มาวางก็ถ่ายหน่อย
ดันลงไปเลยน้องกันลง
ถ่าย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 
อย่าไปปล่อยนะปล่อยเลยมองไปเลย
กันลอยเลย
ปล่อยเลยไล่ได้
ไปได้ไปได้ กันลอย
ไม่เล่นน้ำอะปล่อยไล่ลงไปเลย
อ่ะปล่อยไหล
เฮ้ย
ว่ามันจะตีลังกาไปเนี่ย
จะอาบน้ำใหม่
มันจะหนัก balance นะว่ะปล่อยไหลลงไป
ช่วย ปล่อยเลยไปเลยปล่อยเลยไปเลย
ไปไหนอะลงลงลง ไปเลย
ปล่อยเลย
นางอยากจะลงนางอยากจะ
ปล่อยเลย
จริงๆไม่เปียกมันตัวใหญ่
ลง มันไม่เปียกมันตัวใหญ่
มันจะมันพลิกอ่ะ
อืมไม่พีกหรอก
หนูหนูจับไอ้นี้ไว้ก่อนหนูจับดำดำๆนี้ไว้ก่อน
เอออยู่เฉย
นี้
จับดำดำๆไว้ก่อน
อันนี้ดึงไว้เดี๋ยวดึงไว้ดึงไว้
บ๊ายบาย
แล้วปล่อยให้มันจมเขาใจที่ทำไมอะ
ลอย
เธอจับเออจับ
เออ
มันก็กลัว
ไป
ไม่กลัว
ลอยแพไป
ที่มาที่มา
เอามาด้วยนะ
เอ้ย
อาบน้ำใหม่แน่
โชคดี
แล้วเราก็เดินกลับไม่ต้องสนใจมันก็ไม่ต้องสนใจหรอก
อ๋อแต่ว่ามันน่าจะตีกลับ ดีไหม
โชคดี
เฮ้ยซื้องี้ไปตัวหนึ่งที่บ้าน
โอ้โห เต็มสระ
ลงไปก็คือเต็มเลย
เดี๋ยวจะกลับไงล่ะเนี่ย
นั่นสิกลับยังไง
พากลับไปฝั่งนู้น
ไม่ได้
พากลับไปฝั่งนู้น
รักไปแล้วกันไป
ไม่ใช่มาไปฝั่งนู้น
กลับมา เออถอยหลังมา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 
กลับไป
แม่ซื้อไปที่บ้านตัวหนึ่ง
ไม่ไม่ได้ออกกำลังกายบนนอนเป็ด
ไม่มีประโยชน์เลย
พอแล้วพอแล้ว
พุ่งไงอ่ะ
ไม่รู้ ความแบบ
พี่ปอเก่ง
ไปพี่บอล
อันนี้อาจจะจม
อ้าวด้านล่างอ้าวด้านล่าง
แรง อันนี้แรง
มากเลย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปรวมตรงนี้ค่ะ
รวบรวม
ถ่ายรูปรวมที่นู่นดีกว่า ใช่ไหมเหมือนไม่เคย.